โอ้ หลงรักอยู่นะ พอมันมีความมันเกิดขึ้นมาบนผิวหน้าเราอะมันทำให้ช่วยเบลอรูขุมขนไปได้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ อลิซาเบธ รอย เจ้า cushion ตัวใหม่ของโจวีน่าเนี่ยเขาเพิ่งออกมาใหม่แล้วรอยอะเป็นคนที่ใช้รองพื้นของเขาอยู่แล้วตัวตลับของเขาเลย นี่ สีที่รอยใช้อ่ะเป็นเบอร์ ศูนย์สาม Warm Ivory นะ ช่วยเบลอรูขุมขนทำให้งานผิวดูละมุนแบบ soft focus เออ ไม่มีน้ำมัน ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน เดี๋ยวให้ดูสภาพผิวก่อนทาเลยนะเนี่ย เป็นรอยแดงเนี่ยเห็นไหม มีความนุ่มๆ นิ่มๆ หอมดิ เปิดฝาออกมา นี่เลย ซูมเข้ามา ซูม อืม อืม เฮ้ย สีมันค่อนข้างกลืนไปกับผิวคอเลยนะดู คือกล้องรอยอ่ะไม่ได้เบลอรูขุมขนเป็นสีจริงๆเลยนะคะเฮ้ย เนียนไปกับผิวคอเลยนี่ เออ ตรงนี้มีรอยสิวนิดๆนะ ตบแล้วกัน อืม เราขอเลือกเป็นการตบนะ เพราะเราต้องการปกปิดรอยสิวให้มันดูแน่นๆด้วยนะ เฮ้ย สร้างผิวใหม่มาก อืม ดูเลย คือเมื่อเทียบกับคออะไม่ได้ดูต่างกันมากนะคะ ต่างกันนิดเดียว เราก็ทามาให้ถึงคอแค่นั้นเอง เฮ้ย อืม โอ้ หลงรักอยู่นะ คือแบบบางเบามากเลยอะ คือตอนเนี้ยชอบผิวมาก คือแบบมันเรียบเนียนแล้วก็ หลุมสิวของรอยอะมัน ไม่แห้งไม่กรังนะคะ ยังอยู่นะ เลยสงสัยต้องบิ้วอีกรอบนะคะ แต่อีกรอบนะ อ่ะรอยจะค้างมันไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอย คือรอยอยากให้มันเซ็ตตัวก่อนนิดนึงนะคะ จะได้ มันจะได้ปกปิดแบบแน่นขึ้นนะ เออ ค้างไว้ก่อน อ่ะ ค้างไว้ก่อน ที่คอด้วย รู้สึกว่าทาแล้วหน้าผ่องนะคะ เลยต้องขอกลบคอนิดนึง ทาคอละ ไม่อยากทาเยอะเปลือง ดูว่ามันจะปิดได้ไหม ปกปิดพวกรอยหลุมสิวไปไม่ทำให้มันคัดรอยหลุมสิวให้ดูเยอะกว่าเดิมนะคะ คือมันไม่แห้งแครกนะ นี่ดูเลย อืม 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 ดี ดีงาม อืม รอยพยายามถ่ายให้ดูหลายๆแสงนะ รูปที่หนึ่งเป็นรูปที่รอยถ่ายกับแสงธรรมชาติ ส่วนรูปที่สองเป็นรูปที่รอยถ่ายใต้แสงไฟนีออน เดี๋ยวรอยขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้ววันเนี้ยจะทดสอบรองพื้นตั้งแต่ตอนบ่ายโมง แล้วก็วันเนี้ยจะไปเดินเยาวราช น่าจะกลับมาอีกทีมืดๆเลยนะ ก็น่าจะหลายชั่วโมงอยู่ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเย็นเนี่ยหน้ายังจะรอดอยู่ไหมนะคะ อาจจะไม่มีคลิปตอนไปเดินเยาวราช รอยทำคลิปแยกไปอีกคลิปนะ มาแล้ว แต่งหน้ามาเสร็จแล้วนะคะ ลุควันนี้ก็จะได้ประมาณนี้เลยคือตาเด่นแล้วแก้มลอยก็ขอแบบเบาๆใสๆนะ วันนี้ทาขอบปากเป็นของ เอ็กซ์ Lingerie สี Push Up กับทาเป็นลิปกลอสของ เอส ซี Lux นะลอยมีสองแท่งนะคะ อันเนี้ยมันเป็นสี Sugar Baby จะเป็นสีแบบว่าส้มๆ วาวๆ มี glitter ใหญ่ๆแบบนี้เลย หลังแต่งหน้าเสร็จ หน้าก็จะแบบเนียน เนียนมากเลยอะอืม ถือว่าพอใจกับ finish ที่ได้อยู่นะคะ อำพรางรอยหลุมสิวของรอยได้ดีเลยนะคะ เออ แต่ยังตัดสินไม่ได้เนาะ เราต้องดูทั้งวันนะ เดี๋ยวแล้วว่าเราขอลองฉีดสเปรย์น้ำแร่ดูนะ ความ matte มันจะได้แบบน้อยลง จะได้กลมกลืนผิวมากกว่านี้ เออ เดี๋ยววันนี้จะไปเดินเยาวราชนะคะ ดีเพื่อนสนิทอะทำงานโรงแรมอยู่ที่แถวเยาวราช เฮ้ยไปเดินเยาวราชต้องหน้าแน่นขนาดนี้เลยเหรอ คือแบบตาแน่นมาก เห็นแค่ตาก็เหอะเนี่ย เห็นแค่ตาก็คือแบบ อืม ผู้ไม่เหลียวหลังไม่ได้แล้วนะ เออ เจอกันอีกทีที่เยาวราชเลยนะคะ ไป ตอนนี้ก็อยู่ร้านอาหารแล้วนะคะ มาเจอเพื่อนแล้วนะ อืม ประมาณนี้เลย หน้าก็ยังผ่องๆอยู่นะ แต่ว่าเห็นรอยสิวนิดนึง ตอนนี้ให้ดูแสงไฟในรถนะ เราเปิดไฟส้มส่องหน้าดูนะ เนี่ย ไม่ค่อยตกร่องมากนะคะ อืม รองพื้นของเขาเนี่ย คือยังดูฉ่ำๆ ผิวไม่แห้งเลย ให้ดู อืม นี่ตรงนี้ตรงที่ผิวรอยมีปัญหา ตอนนี้ก็เป็นเวลา มองเห็นไหม ประมาณสามทุ่มห้าสิบแล้วนะคะ เออ รอยก็แต่งหน้าตั้งแต่ตอนบ่าย ตกแล้วเนี่ยรองพื้นอยู่บนหน้ารอยประมาณเกือบเก้าชั่วโมงเลยนะ ถามว่าเบลอรูขุมขนไหม มันก็เบลอนะคะ แต่ว่าถ้ามีปัญหาหลุมสิวจริงๆอ่ะ มันไม่ได้เบลอแล้วแบบช่วยอำพรางได้ขนาดนั้นนะ มันอาจจะแบบอำพรางได้ในช่วงที่แบบเราแต่งหน้าเสร็จใหม่ๆ แต่ว่าถ้าผ่านไปแบบเก้าชั่วโมงแปดชั่วโมงแบบนี้แล้วอ่ะ มันก็ยังมีตกร่องอยู่ดีนะคะสำหรับที่มีรอยหลุมสิวนะ ให้ความเบาสบาย รอยว่าให้ความเบาสบาย ถามว่าเอาอยู่ทั้งวันไหมก็ อืม อาจจะต้องซับหน้ามันแล้วก็ทาแป้งทับนะ ถึงจะแบบว่าหน้าจะดูเป๊ะขึ้นมากกว่านี้ มันก็ไม่ได้เอาอยู่ทั้งวันนะคะ ถ้าเราไม่ใส่แมสอะ อาจจะสภาพหน้าอาจจะออกมาดีกว่านี้ก็ได้นะ พอมันมีความมันเกิดขึ้นมาบนผิวหน้าเราอะมันทำให้ช่วยเบลอรูขุมขนไปได้บ้างนะคะ อืม เนี่ย ก็แบบเห็นเบลอๆไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะ อืม ว่าความมันเนี่ยจะออกมาเยอะไหมนะคะ ทั้งหน้าก็ออกมาประมาณนี้ อันนี้ทั้งวันนะ ไปเจอสภาพอากาศข้างนอกด้วย เออ ความมันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย เท่านี้เอง ให้ความเบาสบายผิวจริงๆ แล้วว่ามันเหมาะสำหรับวันที่เบาสบายนะคะ ก็สามารถไปดูรีวิวของบล็อกเกอร์คนอื่นๆได้นะ เขาอาจจะได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกับรอยก็ได้ เพราะแต่ละคนเนี้ยก็สภาพผิวไม่เหมือนกันเนาะ รอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขออนุญาตถอดขนตาปลอมนะคะ ไม่ไหวจริงๆ ขอคอนแทคเลนส์ด้วย
ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของรอยด้วยนะ รอยอะทุ่มเทมาก ทุ่มสุดตัวมาก โอ้ยกำลังเดินไปเซเว่น แดดกำลังร้อนเลย บ๊ายบาย
바뀌게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인 데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘.